หวัดดีสวยนะครับ สวย หวัดดีสวย หวัดดีสวยนะครับผมสวยนะครับผม ใส่งวงนะครับ โอ้โหหวัดดีสวยนะครับผม เอ็งทำอะไรแจง นี่ครับผมช้างผม สั่งอะไรก็ทำเป็นหมดนะครับผมก่อนย่อ ย่อย่อหมุนงวงหมุนงวง วันนี้นะครับช่ำๆเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ช่ำๆเลยครับผมทุกคน นี่ช่ำๆเลยครับผมน้ำตาลอ้อยแบบช่ำๆเลยนะครับผมก็กินเป็นอาหารเสริมนะครับ จะมีกล้วยน้ำว้าข้าวสวยกล้วยน้ำว้ามะขามเปียกน้ำตาลอ้อยนะครับผมมาย่อต่ำๆสวยๆก่อน สวัสดีสวย สวยก่อน อย่าเอาเก้าอี้ไป สวยก่อนเร็วสวย มับเขาจะหันไปทางนั้นทันทีเลยนะทุกคนเห็นไหมสวัสดีสวยก่อนสวย เอากินอ้อยครับนี่สวัสดีสวยนะครับ สวย สวัสดีสวย สวัสดีสวยนะครับผม เอ๊ะดูเมื่อกี้นะครับหักอ้อยแล้วก็ปล่อยจากปากลงใส่งวงนะครับ โอ้โหสวัสดีสวยนะครับผม เอ็งทำอะไรแจง นี่ครับผมช้างผม สั่งอะไรก็ทำเป็นหมดนะครับผม สั่งหวัดดีสวยนะครับ ผมก็ไปนอนลงนะครับผม โอ้ย มา หวัดดีสวยเร็ว ย่อตามๆย่อก่อน ย่อก่อนย่อ ย่อหมุนงวงหมุนงวงหมุนงวงอีกหมุนงวงอีกหมุนงวงหมุนงวง หมุนงวงหมุนงวงด้วยหมุนงวงก่อนหมุนงวง หมุนงวง กวักอีกเอ้ยเสียงหวานจ้ะ ก็กินไปทีนี้ สมเลยค่อยค่อยละสมเลยค่อย